เขาบอกงานนี้โห10 ล้อมาอย่างแรงอย่างเร็วเลยดูทรงแล้วเบรกน่าจะมีปัญหา
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าคนรับเคราะห์เป็นรถโดยสารครับ รวมคนขับแล้วทั้งหมด 9 ชีวิตชนตึ้มเข้าไปเต็มๆบาดเจ็บกัน
อื้อฮือ
9 รายเลย ดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ค่ะ
นั่นนะครับ พี่ใหญ่มาไงก็ไม่รู้อะ ภาพวงจรปิดนะครับนาที10 ล้อสีขาวพุ่งออกมาจากแยกแล้วก็ตัดหน้าแบบนี้เลยฮะ ตัดหน้ารถรับส่งผู้โดยสารที่แล่นมาทางตรงระยะแบบนี้คือทำอะไรไม่ทันนะครับ
อืม
เบรกไม่ทันก็ชนตั้มก็ไปเต็มๆเสียงดังสนั่นเลยนั่นๆท้ายกระเด้งเลยอะ และ10 ล้อก็ไม่ได้หยุดนะฮะไปต่อฮะไปชน barrier กั้นทางจนทะลุข้ามไปอีกฝั่งของถนน โชคดีที่เวลานั้นฝั่งตรงข้ามนู้นที่พ้นเฟรมกล้องไปแล้วอ่ะไม่มีรถแล่นสวนมา
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นน่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้ครับที่แยกตำนานป่าถนนสุขุมวิทตำบลเพจังหวัดระยองนะครับ ที่เกิดเหตุเจ้าที่ลงไปตรวจสอบพบ10 ล้อป้ายทะเบียนระยอง จอดอยู่อีกฝั่งถนน สภาพคือด้านข้างตัวรถได้รับความเสียหายนะครับ ส่วนรถอีกคันหนึ่งนี่รถโดยสาร จอดอยู่ริมถนนสภาพด้านหน้าพังเสียหายเหมือนกัน
ค่ะ
มีคนเจ็บรวม9 รายด้วยกัน ก็แน่นอนครับเข้าไปปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลระยอง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยอยู่ด้านหลังนะฮะ สอบถามคนขับรถโดยสารครับคุณลุงทิวาสุริยะกำพลอายุ61 ปี ตัวเองก็เจ็บด้วย เล่าให้ฟังว่าไอ้ผมมาขับรถโดยสารท่าเรือแกลงระยองใช่ไหมล่ะ รับผู้โดยสารมา8 คน รวมตัวผมด้วยก็9 คนพอดีขับมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆ10 ล้อมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
อืม
พุ่งออกมาเลยภาพขวาเนี่ยฮะพุ่งออกมาแบบเนี้ย ทำอะไรไม่ทันแล้ว
ค่ะ
รถผมก็เลยชนเข้าไปเต็มๆทีนี้เราก็ไปถามคนขับรถบรรทุก10 ล้อบ้างอันนี้ไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากเลยนะครับเจ้าตัวบอกว่าเบรกมีปัญหาครับ
อืม อืม
เบรกมันมีปัญหาเพราะว่าผมมาเพิ่งไปซ่อมมาแล้วไม่รู้มันติดขัดอะไรล่ะมันหยุดรถไม่ได้
โอ้
เรื่องใหญ่เลยคราวนี้ เจ้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวคนขับ10 ล้อไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับเดี๋ยวไปหาสาเหตุกันต่อไปมันเกิดจากอะไรหม้อลมมันเกิดจากสภาพรถหรือมันเกิดจากอู่
ค่ะ
เก็บงานไม่เรียบร้อยหรือว่าอย่างไรแต่ที่แน่มีคนเจ็บนะครับงานนี้เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ